สวัสดีค่ะครูปุ๊กค่ะ
สวัสดีครั บ ครูไผ่ครับ มาถึงวิชา music กันแล้ว ก่อนเราจะไปเรียนวิชา music เราจะต้องทำอะไรก่อนครับเด็กๆ จะต้องร้องเพลง left hand และ right hand เป็นการสวัสดีทักทายก่อน
ถ้าพร้อมแล้วเด็กยกมือขึ้นมาสองข้างค่ะ ช่วยกันร้องเพลงนี้ดังๆนะคะ left hand กับ right hand ค่ะ
One, two, three.
Left hand, right hand, put together and say สวัสดี Left hand, right hand, put together and say สวัสดี The boy
ก็ สวัสดีครับ
and girl สวัสดีค่ะ
Girl
Put together and say สวัสดี Left hand, right hand, put together and say สวัสดี Left hand, right hand, put together and say สวัสดี The boy
ก็ สวัสดีครับ
and girl สวัสดีค่ะ Put together and say สวัสดี Left hand, right hand, put together and say สวัสดี Left hand, right hand, put together and say สวัสดี Show me your hand เตรียมตัว
Your hand.
squeeze squeeze
One, two, three, ไป
squeeze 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 and open your hand. Squeeze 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 and open your hand. Squeeze left hand, squeeze right hand and roll your hand.
Roll
Roll your hand หมุนมือเร็วๆเลยค่ะ ฮึบ Touch your ear จับหู Touch your nose จับจมูก Touch your mouth จับปาก And close your eye เด็กหลับตาทำสมาธิสัก1 นาทีนะคะ แล้วตั้งใจฟังครูปุ๊กพูดนะคะ คนไหนที่มีสมาธิ1 นาที ก็จะสามารถเรียนรู้วิชาดนตรีได้อย่างถูกต้องและเข้าใจค่ะ ทั้งสามารถปฏิบัติคีย์บอร์ดได้ หรือทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะคะ อยากให้ทุกคนหลับตา แล้วคิดถึงพี่ตัวโน้ตทั้งหมด สัก1 นาทีนะคะ และถ้าเด็กๆมีสมาธิกันแล้ว พร้อมที่จะเรียน music แล้ว เราต้องไม่ลืมนะคะ ทุกครั้งจะต้องร้องเพลง แปลงร่างเป็นพี่ตัวโน้ตก่อนไปโลกนิทานนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆค่อยๆลืมตา แล้วยื่นมือออกมาสองข้าง เตรียมแปลงร่างเป็นพี่โน้ตตัวโดเรมีฟาซอและตัวใหม่อีก3ตัวคือลาทีโดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเล
ไปกันเลย
ย
One two three ไป
โด เร มี ฟา ซอ ลา ที โด โด ที ลา ซอ ฟา มี เร โด
ย้ำโน้ตนะลูก one two three ไป
โด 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 เร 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 มี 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 ฟา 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 โซ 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 ลา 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 ที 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 โด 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 ที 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 ลา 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 โซ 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 ฟา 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 มี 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 เร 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 โด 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 ว้าว สนุกจังเลย เด็กๆเก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ผมไม่เต้นเร็ว
ถ้าเด็กๆน่ารักและตั้งใจทำขนาดนี้ครูไผ่ต้องให้รางวัลเป็นอะไรคะ
ให้รางวัลโดยการให้เด็กๆไปดูนิทานสนุกๆกันเลยครับ
ไปโลกนิทานกันเลยค่ะ
เย้
เย้ มาแล้วค่ะ Fantasy Music KT คลาสที่ 13 แล้วนะคะเด็กๆ โอ้โห เด็กๆคะ สนุกทุกตอนเลยใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เอ๊ะแต่ตอนที่แล้วอ่ะตื่นเต้นยังไม่หายเลยนะคะเด็กๆ เรามาลุ้นกันต่อดีกว่าว่า ตอนต่อไปเนี้ยจะสนุกสนานแค่ไหน เด็กครับไปลุ้นต่อกับอัศวินเวอร์เช่นะครับ เด็กคะความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยอัศวินเวอร์เช่เนี่ยได้ขับยานเพื่อเดินทางกลับปราสาทพีระมิดใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายก็ต้องมาติดกับภูเขาไฟลาวา ซึ่งร้อนระอุมากเลย โอ้ยโอ้ยร้อนจริงๆเลยครับ ร้อนจริงๆเลยครับเด็กๆ และอัศวินก็ต้องกระโดดข้ามผ่าน ลูกลาวาที่เป็นร้อยๆลูก และความร้อนระอุก็ทำให้อัศวินต้องรีบกระโดด โอ้ยร้อนอะไรซะที่อย่างนี้ล่ะ ไม่ไหวแล้วรีบไปดีกว่า และเด็กๆก็ได้รู้จักเครื่องหมายดนตรี เป็นเครื่องหมายใหม่นะคะ ที่แทนสัญลักษณ์ดังกับเบานั่นเอง เครื่องหมายแรก ตอนที่อัศวินเนี่ยกำลังจะขึ้นไปบนเนินเขา แล้วสไลด์ตกลงมา เราต้องใช้เครื่องหมายจากเสียงเบาไปดัง ซึ่งเขาเรียกว่า crescendo นั่นเองค่ะ เด็กร้อง crescendo ดังๆอีกครั้งนะคะ crescendo ใช่แล้วค่ะ และอัศวินก็ผ่านมาได้ และล่าสุดครั้งสุดท้าย ก็เจอกับก้อนภูเขาเล็กๆ ที่ต้องสไลเดอร์ลงมา โอ้ยเด็กๆครับมันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย และอัศวินก็เกือบจะตก แต่เด็กๆก็ช่วยไว้ได้ ด้วยเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความดังแล้วก็เบาลง เรียกว่า decrescendo นะคะเด็กๆ เด็กพูดพร้อมกันค่ะ decrescendo และอัศวินก็ปลอดภัยแล้วค่ะเด็กๆ และแล้วอัศวินก็ปลอดภัยค่ะ เดินทางผ่านภูเขาไฟลาวามาได้ และตอนนี้อัศวินก็เดินทางมาถึง ที่ไหนกันนี่ ที่นี่คือที่ไหนกันครับ ผมรู้แล้ว ที่แท้ ที่นี่ก็คือปราสาทของเจ้าแบล็คแรบบิทนั่นเอง โอ้ไม่น่าเชื่อเลย เจ้าแบล็คแรบบิท นายมีปราสาทซ่อนอยู่ตรงภูเขาไฟลาวานั่นเอง ความชั่วร้ายของนายเนี่ย ครอบคลุมไปทั่วปราสาทเลยนะ ดูสิ ปราสาทก็มืด โอ้ยมีฟ้าผ่าอีก เด็กๆน่ากลัวมากเลยครับ อัศวินเริ่มกลัวแล้วล่ะ ร้อนก็ร้อน มืดก็มืด แถมยังมีฟ้าผ่าตลอดเวลาเลยครับเด็กๆ แต่อัศวินจะต้องเข้าไปจัดการเจ้าแบล็คแรบบิทให้ได้ ไม่งั้นมันก็จะแกล้งอัศวินตลอดไป เด็กพร้อมที่จะเข้าไปจัดการเจ้าแบล็คแรบบิทหรือยังครับ เด็กๆคะ ข้างในปราสาทเนี้ย เป็นบ้านของเจ้าแบล็คแรบบิทค่ะ นี่คงเป็นการสิ้นสุดของการจัดการเจ้าแบล็คแรบบิทแน่เลย เพราะอัศวินน่ะมาถึงบ้านของมันเลยค่ะเด็กๆ เราเข้าไปดูพร้อมอัศวินกันดีกว่า ว่าเจ้าแบล็คแรบบิทเนี่ยมันทำอะไรอยู่ และแล้วอัศวินก็เข้าไปในบ้านเจ้าแบล็คแรบบิท เราไปลุ้นกันดีกว่าว่า ข้างในบ้านเจ้าแบล็คแรบบิทเนี่ย มีอะไรบ้าง เราเจอแล้วเจ้าแบล็คแรบบิท นายนี่มันสุดยอดมากเลยนะ ลงมาเดี๋ยวนี้เลย ลงมาเคลียร์กันให้รู้เรื่อง โอ้โห นายนี่เจ๋งนะ ฉันเนี่ยอุตส่าห์จุดภูเขาไฟลาวาไว้ดักนาย นายก็ยังผ่านมาได้ เพราะนายมีเด็กๆช่วยใช่ไหมล่ะ ฉันรู้ ใช่แล้ว ฉันน่ะมีเด็กๆช่วย เด็กๆเก่งทุกคนเลย สามารถพาฉันผ่านทุกอย่างมาได้ นายก็รู้นี่นา ว่าเด็กที่เนี่ยเก่งขนาดไหน แต่ว่าวันเนี้ย นายต้องไม่รอดอีกแน่ๆเลย นอกจากฉันจะมีระเบิดนะ นายเห็นไหม นายมาถึงบ้านของฉันเนี่ย ฉันก็เตรียมของไว้ต้อนรับนายอีกแล้วแหละ โอ้ฉันน่ะไม่กลัวเลยทั้งนั้นแหละ ระเบิดก็เจอมาแล้ว กระสุนแครอทก็เจอมาแล้ว แล้วนายจะมีอะไรมาจัดการฉันอีก ฉันจะบอกให้นะ ที่บ้านของฉันน่ะ ยังมีสิ่งนี้ เตรียมตัวรับมือให้ดี นี่ไง ปืนที่ฉันคิดค้นมา นายระวังตัวให้ดีเถอะ โอ้ก็แค่ปืน ฉันไม่กลัวนายหรอกเจ้าแบล็คแรบบิท ถ้านายไม่กลัวฉันก็จะยิงปืนใส่นายแล้วนะ ระวังตัวให้ดี ไม่นะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ทำไมเป็นสีชมพูไปหมด อ้า เด็กๆ คะ ตอนนี้ ในบ้านของเจ้า Black Rabbit อะ กลายเป็นสีชมพูไปหมดแล้ว คุณครูมีอะไรจะบอกให้นะคะว่า เจ้า Black Rabbit อะ มันเตรียมปืนเป็นปืนยาสลบค่ะเด็กๆ แต่ด้วยความที่มันเนี่ย คิดไม่รอบคอบ มันลืมไปว่า ควันที่ทำให้สลบนั้นน่ะ ตัวมันเองก็ต้องโดนด้วยเพราะว่ามันไม่ใส่หน้ากากป้องกัน เด็กคะหน้ากากเนี่ยป้องกันฝุ่นได้ป้องกันเชื้อโรคได้ แต่เจ้า Black Rabbit ลืมไปว่า ถ้ามันยิงปืนขึ้นมาแล้วมันจะได้รับควันอันนี้ด้วย และสุดท้ายเราไปดูดีกว่าว่าไอ้ปืนสลบเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น และแล้วนอกจากมันจะยิงให้อัศวินสลบแล้ว ตัวของมันเองก็ยังสลบไปด้วย แย่แล้วค่ะเด็กๆอัศวินก็สลบไป เจ้า Black Rabbit ก็สลบไป แต่ว่าเด็กๆเราต้องรีบปลุกอัศวินให้ตื่นก่อนเจ้า Black Rabbit นะคะ อัศวินเนี่ยเป็นอัศวินที่เกี่ยวกับดนตรีใช่ไหมคะ ใช้พลังดนตรีต่อสู้มาตลอดเพราะฉะนั้นเด็กๆคะ เด็กๆอ่ะจะต้องใช้พลังดนตรีปลุกอัศวินให้ตื่นก่อนเจ้า Black Rabbit นะคะ พร้อมที่จะไปปล่อยพลังดนตรีหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเด็กดูโน้ตที่ขึ้นที่หน้าจอนะคะ กดให้ถูกนะคะ ถ้ากดถูกอัศวินจะมีพลังและตื่นขึ้นมาค่ะ โน้ตที่หน้าจอมีอยู่3ตัว ตัวที่4คือสัญลักษณ์ตัว หยุดนั่นเอง กดโน้ตให้ครบนะคะและอัศวินก็จะตื่นขึ้นมาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วครูปุ๊กนับนะคะ1 2 3 4โด เร มี หยุดค่ะ อัศวินตื่นหรือยังจ๊ะอัศวิน อัศวินตื่นได้แล้วอัศวินตื่นเร็วๆเด็กๆคะอัศวินยังไม่ตื่นเลยค่ะสงสัยเด็กๆอ่ะ ยังกดไม่พร้อมกันค่ะไหนลองกดมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ1 2 3 4โด เร มี เราปลุกอัศวินให้ตื่นกันดีกว่า อัศวินตื่นได้แล้วค่ะอัศวิน อัศวินตื่นได้แล้วค่ะ โหเด็กๆสงสัยพลังตัวโน้ตจะน้อยไป ทำให้อัศวินยังไม่ตื่นค่ะ เราต้องปล่อยพลังตัวโน้ตให้มากกว่าเดิมแล้วค่ะ เราลองเปลี่ยนโน้ตดูนะคะเผื่ออัศวินจะจำได้แล้วตื่นขึ้นมาค่ะเด็กๆเด็กดูโน้ตที่หน้าจอดีนะคะตอนนี้โน้ตเปลี่ยนไปแล้ว เราจะเล่นถอยหลังกลับนะคะ เตรียมตัวค่ะครูปุ๊กนับ1 ถึง 4แล้วกดพร้อมกันนะคะ1 2 3 4มี เร โด อัศวิน อัศวินตื่นได้แล้วครับ อัศวิน อัศวินคะตื่นได้แล้วค่ะ เด็กๆ อัศวินก็ยังไม่ตื่นอยู่ดีค่ะ สงสัยยังมีบางคนที่ไม่ยอมกดหรือกดไม่พร้อมกันนะคะ งั้นครูปุ๊กขออีกรอบนึงนะคะ 1 2 3 4 มี เร โด ถ้าพร้อมแล้ว รีบปลุกอัศวินให้ตื่นดีกว่าค่ะ อัศวินตื่นเร็วๆอัศวิน อัศวินรีบตื่นเร็วๆก่อนที่แป๊กจะแป๊กก็ปิดจะตื่น อัศวิน อัศวินได้ยินไหมอัศวิน ว้าเด็กๆ สงสัยพลังตัวโน้ตยังไม่เพียงพอค่ะ สงสัยต้องเพิ่มตัวโน้ตที่ยาวขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะ โอ้ตอนนี้เราใช้พลังโน้ตตั้ง5ตัวเลยนะคะเด็กๆ สู้ๆนะคะ ปลุกอัศวินให้ตื่นให้ได้ ถ้าพร้อมแล้วครูปุ๊กนับค่ะ 1 2 3 4 โด เร มี ฟา โซ อัศวินตื่นเร็วๆอัศวิน ฮัลโหล ฮัลโหล อัศวิน อัศวินตื่นเร็วๆ อัศวิน เรียกยังไงอัศวินก็ไม่ตื่นค่ะ สงสัยเด็กๆยังกดไม่พร้อมกันแน่เลย ขออีกครั้งนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 โด เร มี ฟา โซ อัศวิน ได้โปรดเถอะจงตื่นเถิด อัศวิน ตื่นเถอะค่ะ เด็กๆเรียกกันไม่หยุดแล้วเนี่ย ทำยังไงดีคะเด็กๆ อัศวินไม่ยอมตื่น สงสัยว่าพลังตัวโน้ตของเด็กๆอ่ะยังส่งไปไม่ถึงแน่ๆเลย ไม่รู้อัศวินน่ะไปอยู่ไหนแล้วตอนนี้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เสียงใครมานอนหลับตรงนี้ ทุกคนหลับไหลจริงๆค่ะ ไม่มีใครยอมตื่นขึ้นมาเลย สงสัยโน้ตแบบเมื่อกี้นี้คงเพิ่มพลังให้อัศวินไม่เพียงพอ เรามาลองดูโน้ตแบบใหม่กันดูนะคะเด็กๆ ว้าเด็กๆ ข้อนี้จะยากขึ้นแล้วนะคะ จะมีโน้ตปริศนาซ่อนอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม พอโน้ตปรากฏขึ้น เด็กๆรีบกดให้ทันนะคะ ถ้าใครกดไวกดทัน อัศวินอาจจะตื่นก็ได้ค่ะ ไปลุ้นกันเลยดีกว่า 1 2 3 4 ฟา ฟา โซ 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 โอ้โห เด็กๆ กดไวมากเลยค่ะ และอัศวินล่ะ อัศวิน ตื่นเถิด ได้โปรด ได้โปรด ตื่นเถิดนะอัศวิน เด็กๆ คะ ความไวของเด็กๆ เนี่ย คงยังไม่ไวมากเลยค่ะเด็กๆ เราต้องรีบช่วยอัศวินให้ตื่นก่อนเจ้าแบล็คแรบบิทให้ได้นะคะ คราวนี้เรามาลุ้นโน้ตในกล่องต่อไปกันดีกว่าค่ะ มันจะเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เด็กต้องสู้กับมันให้ได้นะคะ สู้ๆค่ะเด็กๆ โอ้โห เสียงอัศวินหลับลึกมากเลยค่ะเด็กๆ พร้อมที่จะสู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วครูปุ๊กนับและเด็กๆเตรียมตัวกดนะคะ 1 2 3 4 โซ มี เล โด ฟา เด็กไปลุ้นดีกว่าว่าอัศวินจะตื่นไหม อัศวินจ๋า ได้โปรดตื่นเถิด หลับนานไปแล้วนะอัศวิน เด็กๆเนี่ยใจคอไม่ดีแล้วนะคะเด็กๆ ใช่ไหมคะเด็กๆ บอกอัศวินสิ อัศวินตื่นค่ะอัศวิน ไปลุ้นกันดูดีกว่าว่าอัศวินจะตื่นหรือไม่ตื่น โอ้ อัศวินยังไม่ตื่นเลยค่ะเด็กๆ ข้อนี้คงต้องเพิ่มพลังตัวโน้ตให้ยาวมากขึ้นกว่าเดิมแล้วค่ะเด็กๆ เห็นโน้ตที่หน้าจอแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กดให้ถูกนะคะ เผื่ออัศวินจะตื่นในข้อนี้ก็ได้ เตรียมตัวค่ะ ปุ๊กนับนะคะ 1 2 3 4 โด เร มี ฟา มี เร โด โอเคค่ะ เราไปลุ้นกันดูดีกว่าว่าอัศวินจะตื่นหรือยังนะ อัศวินคะ อัศวิน อัศวิน ตื่นเร็ว ตื่นเร็วอัศวิน ได้โปรดตื่นเถิด ฮัลโหล ฮัลโหล อัศวิน ว้าเด็กๆคะ เด็กๆปลุกยังไงอัศวินก็ยังไม่ตื่น เด็กต้องไปเก็บพลังสะสมแต้มในการปฏิบัติคีย์บอร์ดให้มากกว่านี้ค่ะ ให้เด็กกดถูกต้องและกดไว ในคลิปนิทานตอนหน้า เราอาจจะปลุกให้อัศวินตื่นก็ได้ค่ะ เราไปลุ้นต่อในคลิปนิทานตอนหน้าดีกว่านะคะเด็กๆ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ โอ้โห ตั้งใจกดกันอยู่ใช่ไหมล่ะครูปุ๊กเชื่อว่าเด็กต้องทำได้แน่นอนค่ะ ส่วนคนไหนที่ยังทำไม่ได้ ก็ดูคลิปครูปุ๊กซ้ำๆนะคะ รับรองว่าเด็กต้องทำได้แน่นอนค่ะ แต่วันนี้เวลาของคลิปนี้หมดแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เด็กคะ คลิปนี้จะเป็นการปฏิบัติคีย์บอร์ดแบบการเล่นสลับ 2 นิ้วนะคะ โน้ตไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ เราจะฝึกนะคะ การสลับนิ้วไปมาแบบนี้นะคะ ดูโน้ตที่หน้าจอเลยค่ะ โน้ตที่หน้าจอในแผ่นแรกเนี่ยนะคะ โน้ตที่อยู่บนจอเนี่ย ครูปุ๊กเริ่มจากโดกับเรสลับนิ้วกันเห็นไหมคะ เราจะเล่นโด เร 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 แบบนี้สลับกันไปนะคะ ทั้งหมดจะเป็น 8 ตัวโน้ตนะคะ เด็กลองดูค่ะ เดี๋ยวเปิดจังหวะไปเลยนะคะ แล้วเด็กๆเล่นโน้ตที่หน้าจอพร้อมคุณครูเลยนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ มือเรียงให้ถูกก่อนนะคะ ตั้งมือขึ้นแบบนี้ค่ะ ตัวโดอยู่หน้า two black key เสมอนะคะ สลับนิ้วระหว่างตัวโดกับตัวเรนะคะ ครบ 8 ตัวแล้วหยุดนะคะ 1 2 3 4ครบแล้วใช่ไหมคะ เด็กนับในใจหรือเปล่าคะตอนกด ขออีกรอบนะคะ 1 2 3 4ง่ายใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ คราวนี้เด็กๆลองกด 2 รอบต่อกันนะคะ ทั้งหมดจะเป็น 16 ครั้งนะคะ 1 2 3 4สนุกใช่ไหมล่ะคะ เราฝึกโดเรจนคล่องนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโน้ตตัวอื่นกันค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อกดโดกับเรคล่องแล้ว ครูปุ๊กยังใช้ตัวโดเป็นตัวหลักอยู่นะคะ แต่เพิ่มเปลี่ยนจากตัวโดเรเป็นตัวโดมีนะคะ เหมือนการข้ามโน้ตเลยค่ะ เราฝึกกดนิ้วโป้งกับนิ้วกลางสลับกันแบบนี้นะคะ เหมือนโน้ตที่ขึ้นที่หน้าจอค่ะ เป็นโดมีโดมี เริ่มจาก 8 ตัวโน้ตก่อนนะคะ เตรียมตัวค่ะ 1 2 3 4 เห็นไหมคะ ยากนิดนึงนะคะ เด็กต้องฝึกบ่อยๆนะ คราวนี้เด็กๆลองกด2รอบต่อกันนะคะ 1 2 3 4เอ๊ะ เด็กๆนับตามคุณครูหรือเปล่าคะ ทุกครั้งที่ครูกดครูจะนับในใจนะคะ 2รอบก็เท่ากับ16ตัวโน้ตนะคะ เด็กๆ ลองกดอีกครั้งหนึ่งดูนะคะ โดกับมีค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าคล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปลี่ยนโน้ตแล้วนะคะ เด็กๆ โดกับมียากนิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโน้ตตัวอื่นหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ ครูบอกแล้วว่าเราจะกดสลับนิ้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้คลิปแรกคือโดเร แล้วก็ต่อที่โดมี คราวนี้ก็ถึงตาของโดกับฟาแล้วค่ะ โดฟาเนี่ยห่างไกลกันเหลือเกิน ไม่รู้เด็กๆจะทำได้หรือเปล่านะคะ ควรอนุญาตให้เด็กพลิกมือไปมาได้นะคะ แต่พยายามจัดรูปนิ้วให้สวยแบบนี้นะคะ เราจะกดโด ฟา นะคะ ทั้งหมดเราเริ่มจาก8ตัวโน้ตก่อนนะคะ เด็กๆลองดูค่ะ 1 2 3 4ครบแล้วค่ะ เด็กนับในใจหรือเปล่าคะ ลองดูอีกรอบนะคะ ขอ8ตัวโน้ตเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4เอ๊ะ เสียงเหมือนรถพยาบาลเลยนะคะเด็กๆ แต่ครูว่าเด็กอะเริ่มคล่องแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูขอเป็น16ตัวโน้ตเลยนะคะ เท่ากับเล่น2รอบไปแล้วกลับนะคะ เตรียมตัวค่ะ 1 2 3 4ครบแล้วค่ะ 16 ตัวโน้ตนะคะ ฝึกอย่างนี้นะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโน้ตตัวต่อไปกันดีกว่าค่ะเด็กๆ และก็มาถึงนิ้วสุดท้ายนะคะ ก็เหลือแค่นิ้วก้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะกดโด โซ โด โซ สนุกมากเลยค่ะ เหมือนเรากระโดดสูงขึ้นเห็นไหมคะ นิ้วเริ่มห่างกันแล้วนะคะ ฝึกให้ได้นะคะ เราเริ่มจาก8ตัวโน้ตก่อนนะคะ เด็กนับในใจเวลากดด้วยนะคะ 1 2 3 4 ครบแล้วค่ะ เด็กๆคะโดกับซอนเนี่ยสนุกที่สุดเลยใช่ไหมคะ เพราะเหมือนเราได้พลิกมือไปมา แต่พยายามอย่าพลิกมือนะคะลูก ใช้มือให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ พยายามเคลื่อนไหวเฉพาะนิ้วนะคะ ลองดูนะคะ 8 ตัวโน้ตเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4เห็นไหมคะครูปุ๊กขยับนิ้วนิดเดียวเอง ถ้า 8 ตัวโน้ตคล่องแล้ว เราไปฝึก 16 ตัวโน้ตนะคะ เท่ากับกด 2 รอบนะคะ 1 2 3 4 16 ตัวโน้ตครบแล้วค่ะเด็กๆ ใครยังทำไม่คล่องนะคะ ดูคลิปครูปุ๊กซ้ำๆนะคะ ฝึกกดข้ามโน้ตไปมานะคะ เหมือนเช่นเคย ถ้าเด็กใช้นิ้วทุกนิ้วนะคะ เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแล้ว เพลงอะไรก็สู้ไหวค่ะเด็กๆ ติดตามชมคลิปต่อไปของปุ๊กเลยนะคะ บ๊ายบาย เด็กๆ คะ เป็นยังไงบ้างคะ นิทานวันนี้ตัวโน้ตเยอะเต็มไปหมดเลย บางคนก็กดตามทันบ้างไม่ทันบ้างใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ คลิปต่อไปนี้เราจะมาทบทวนตัวโน้ตในนิทานกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปฝึกปฏิบัติกับครูปุ๊กกันเลยนะคะ ไปกันเลย